ไม่มีอะไรที่จะอยู่เหนือความตั้งใจของผมไปได้ แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาของผมแล้วล่ะ
การเลือกทางเดินของคนบางคน อาจจะมีไม่มากไปกว่าหนึ่ง
สวยมากเลยค่ะลบฉันจะดูแลคุณดีที่สุดเลยล่ะ
และความสวยงามของการฆ่าอย่างไร้ปราณี ก็อาจมีขึ้นได้ มันขึ้นอยู่กับว่า คนที่ถูกฆ่าเป็นใคร
ต่อให้คุณเป็นมากกว่านี้ ฉันก็ไม่สนใจ
มึงต้องเชื่อกูนะเว้ยลบกูไม่ได้ทำมึงต้องเชื่อกูนะเว้ย มึงต้องเชื่อกูนะเว้ย
ลบ ฉันรักคุณมากนะคะ แต่ฉันก็อยากจะบอกคุณว่า ฉันยังมีจิตใจเป็นของตัวเอง คุณเข้าใจที่ฉันพูดไหมคะ ศัตรูเยอะทำไมถึงมีศัตรูเยอะคะ
ฆ่าคน
และบางครั้งการฆ่าอย่างเปี่ยมด้วยคุณธรรม มันก็เป็นสิ่งจำเป็น
ใครจะคิดยังไงก็ช่าง ผมไม่เชื่อหรอกว่าอาชีพอย่างผมเนี่ยจะเลิกไม่ได้